หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวของหนึ่งในนักเตะที่ตกเป็นข่าวพัวพันกับทีมของเราในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดซื้อขายรอบที่ผ่านมาก่อนที่เราจะไปลงเอยด้วยการเซ็นสัญญาคว้าตัวเฟเดริโก เคียซ่าปีกตัวเทพมาจากทางม้าลายยูเวนตุสแทนด้วยสนนราคารวมเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติม สิบสองจุดห้า ล้านปอนด์ นั่นก็คือในรายของทางเซซ่าฮูเอตาปีกทีมชาติเม็กซิโกที่ปัจจุบันเขาค้าแข้งอยู่กับทางสโมสรพูมาส เมื่อล่าสุดทางกราเบรียลโมราเอสเอเย่นส่วนตัวของเขาได้ออกมาเปิดเผยเลยว่าอันที่จริงแล้วดาวเตะวัย ยี่สิบสาม ปีเกือบจะได้ย้ายมาลงเอยในถิ่นแอนฟิลด์อยู่รอมร่อแต่มันติดขัดปัญหาที่บางประการทำให้สุดท้ายแล้วดีลนี้ไม่ได้เกิดขึ้นทั้งนั้นที่ในตอนแรกลิเวอร์พูลก็มีความตั้งใจอยากจะเซ็นสัญญากับเขาและปล่อยยืมตัวออกไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์กับทีมอื่นในพรีเมียร์ลีกก่อนจะดึงตัวกลับมาใช้งานในอนาคตต่อไป ตัวเลือกอื่นๆภายในทีมพูมาสไม่ได้แข็งแกร่งพอที่จะเกื้อหนุนให้ทางเซซ่าฮูเอตาสามารถเติบโตต่อไปที่นี่ได้นะโมราเอสกล่าว นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเขาถึงอยากจะย้ายทีมและเจ้าตัวเองก็เกือบจะได้ไปเป็นนักเตะใหม่ของลิเวอร์พูลในปี สองพันยี่สิบห้า นั่นแหละคือแนวความคิดที่พวกเขาได้วางเอาไว้ลิเวอร์พูลมีความตั้งใจที่จะเซ็นสัญญากับเขาและปล่อยยืมตัวไปลงเล่นกับสโมสรอื่นในพรีเมียร์ลีกก่อน แต่มันก็ติดกฎบางประการที่ทำให้พวกเขาไม่สามารถที่จะทำเช่นนั้นได้ทำให้สุดท้ายแล้วดีลนี้ไม่ได้เกิดขึ้น นอกจากนี้เราก็ต้องไม่ลืมว่ามันไม่ใช่ทุกทีมหรอกนะที่จะต้องการผู้เล่นในตำแหน่งนี้หรือบางทีพวกเขาก็อาจจะไม่สามารถการันตีโอกาสการลงสนามให้กับเขาในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ได้ มันน่าเสียดายนะเพราะตัวของทางฮูเอต้าเองน่าจะได้รับอะไรที่ดีกว่านี้แต่บางครั้งชีวิตมันก็เป็นแบบนี้แหละเราไม่สามารถที่จะเลือกเดินในเส้นทางที่เราต้องการได้อยู่ตลอดเพราะบางครั้งมันก็มีอุปสรรคมาขัดขวางเรื่องเหล่านั้นเอาไว้ มาฟังเรื่องราวของนักเตะที่เกือบจะได้ย้ายมาลงเอยในถิ่นแอนฟิลด์ของเราแต่สุดท้ายก็ต้องชวดไปข่าวต่อไปของวันนี้เรากลับมาดูคนที่เหมือนกับว่าจะได้ย้ายออกจากทีมของเราไปแต่ท้ายที่สุดก็ไม่ได้ย้ายทีมด้วยเหมือนกัน นั่นก็คือในรายของทางไทเลอร์มอร์ตันมิดฟิลด์ดาวรุ่งอนาคตไกลของทีมเราหลังจากเขาประสบความสำเร็จอย่างยิ่งระหว่างถูกปล่อยยืมตัวไปลงเล่นให้กับทางฮัลซิตี้ในการแข่งขันเมื่อฤดูกาลที่แล้ว นั่นจึงทำให้ลิเวอร์พูลของเรามีการตั้งค่าตัวของเขาสำหรับการย้ายทีมในช่วงเปิดตลาดซัมเมอร์นี้เอาไว้สูงถึงระดับ ยี่สิบ ล้านปอนด์กันเลยทีเดียวทว่าแม้จะได้รับความสนใจเข้ามาอย่างล้นหลามแต่สุดท้ายก็ไม่มีสโมสรใดเลยที่ยอมจ่ายค่าตัวของเขาตามตัวเลขดังกล่าวข้างต้น จนกระทั่งเวลาล่วงเลยมาถึงช่วงท้ายของตลาดซื้อขายที่ทางห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซนก็มีการติดต่อเข้ามาขอยืมตัวเขาไปใช้งานเป็นการชั่วคราวถึงแค่ช่วงสิ้นสุดฤดูกาลนี้ ทว่าลิเวอร์พูลเองก็ได้ตอบปฏิเสธข้อเสนอดังกล่าวกลับไปซึ่งล่าสุดทางคริสเตียนโฟกหัวหน้าทีมข่าวของบิลสำนักข่าวชื่อดังจากประเทศเยอรมันก็ออกมาเน้นย้ำถึงรายละเอียดของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและเบื้องลึกเบื้องหลังของดีลนี้ ลิเวอร์พูลต้องการให้ไบเออร์เลเวอร์คูเซนการันตีโอกาสในการลงสนามให้กับทางไทเลอร์มอร์ตันโฟกกล่าว หาไม่แล้วพวกเขาก็คิดว่านี่เป็นดีลที่อาจจะไม่สมเหตุสมผลสำหรับพวกเขานักแต่ทางเลเวอร์คูเซนเองก็ไม่สามารถจะการันตีอะไรแบบนั้นให้กับตัวของทางมอร์ตันได้ด้วยเช่นเดียวกัน มันมีการพูดถึงประเด็นการขอยืมตัวเขาพร้อมด้วยพ่วงเงื่อนไขในการซื้อขาดนักเตะแต่ทางลิเวอร์พูลเองก็ตอบปฏิเสธกลับไปเพราะในเมื่อทางเลเวอร์คูเซนเองยังการันตีเวลาในการลงสนามให้กับตัวของมอร์ตันไม่ได้เลยด้วยซ้ำนักเตะเองก็ย่อมจะไม่มีโอกาสได้แสดงให้เห็นถึงฝีเท้าของเขาออกมา ในอีกด้านหนึ่งทางลิเวอร์พูลก็ต้องการค่าตัวของนักเตะที่ระดับ ยี่สิบ ล้านปอนด์ซึ่งนั่นก็สูงเกินไปสำหรับทางเลเวอร์คูเซนเหมือนกัน ไหนๆก็พูดถึงนักเตะในแผงกองกลางของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้พ่อเหมือนจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูคนที่กลายมาเป็นกระแสข่าวอย่างหนักในการแข่งขันฤดูกาลนี้กันบ้าง นั่นจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจากทางไบรอัน กราเวนแบร์มิดฟิลด์ดัชแมนของทีมเราหลังจากสโมสรมีความพยายามอย่างหนักในการเซ็นสัญญากับมิดฟิลด์ตัวรับคนใหม่เข้ามาเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา แต่เมื่อเราพลาดได้ตัวเป้าหมายหลักอย่างทางมาร์ตินซูบิเมนดี้ห้องเครื่องตัวเก่งจากค่ายเรอัลโซเซดัดไปแต่สุดท้ายมันก็กลายมาเป็นทีมของเราที่สามารถพลิกวิกฤตให้กลายมาเป็นโอกาสได้สำเร็จ นั่นต้องยกเครดิตแบบเต็มๆให้กับตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตเทรนเนอร์คนใหม่ของเราที่มองทะลุปรุโปร่งเห็นถึงศักยภาพในตัวของทางกราเวนแบร์และมีการเปลี่ยนบทบาทให้เขาถอยลงมายืนเป็นมิดฟิลด์ตัวรับ เรื่องดังกล่าวได้ช่วยให้เจ้าตัวสามารถระเบิดฟอร์มเทพออกมาได้จนกลายมาเป็นที่ถูกพูดถึงกันอย่างกว้างขวางตั้งแต่ออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่เป็นต้นมา ล่าสุดในช่วงพักเบรกทีมชาติรอบนี้ ตัวของทางกราเวนแบกเองก็ได้เดินทางไปรับใช้ทัพอัศวินสีส้มทีมชาติเนเธอร์แลนด์ของเขา และเพิ่งจะได้ลงสนามในเกมยูฟ่าเนชั่นส์ลีกที่ซึ่งพวกเขาลงฟาดแข่งกับทีมชาติบอสเนียเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาอีกด้วย ผลปรากฏว่ากราเวนแบกก็สามารถที่จะต่อยอดฟอร์มการเล่นที่สุดยอดของเขาจากเกมในระดับสโมสรไปสู่เกมระดับทีมชาติได้อีกด้วย ซึ่งเครื่องที่สามารถยืนยันเรื่องนี้ได้ดีที่สุดก็คือตัวเลขในเชิงสถิติที่ออกมาหลังเกม เมื่อเขาได้ลงเล่นครบทั้ง เก้าสิบ นาทีในเกมกับทางบอสเนียดังกล่าวข้างต้น พร้อมกับฝากสถิติการสัมผัสบอลรวมไปทั้งสิ้น แปดสิบเจ็ด ครั้ง และมีอัตราส่วนในการผ่านบอลสำเร็จสูงถึง เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว โดยเฉพาะอย่างยิ่งฟอร์มการเล่นในส่วนของเกมรับที่เขาก็ยังคงโดดเด่นเกินกว่าใครทั้งนั้น กับการสามารถเอาชนะในการดวลกับคู่แข่งมาได้ สี่ ครั้ง เช่นเดียวกันกับการตัดบอลกลับมาได้อีก สี่ หน หลังจากพูดถึงฟอร์มการเล่นของนักเตะสำหรับทีมของเราที่เดินทางไปรับใช้ทีมชาติของพวกเขากันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้เราขยับมาดูอีกคนหนึ่งที่ก็อยู่ในช่วงที่มีฟอร์มร้อนแรงไม่แพ้กันในช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่นี้ นั่นก็คือในลายของทางหลุยส์ ดิอาซปีกทีมชาติโคลอมเบียของเราที่เจ้าตัวก็สามารถทำผลงานได้อย่างสุดแจ่มนับตั้งแต่ที่มีการเปลี่ยนผู้จัดการทีมมาเป็นทางอาร์เนอร์สล็อต โดยเขาได้ฝากผลงานการทำไปแล้วถึง สาม ประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์จากการลงสนามแค่ สาม นัดแรกในเวทีพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ สิ่งที่เจ้าตัวพัฒนาขึ้นมาแบบเด่นชัดมากที่สุดก็เห็นจะเป็นเรื่องของความเฉียบคมในการทำประตู ซึ่งโดยปกติแล้วเรามักจะเห็นเขามีปัญหาในการเข้าทำจังหวะสุดท้ายอยู่เสมอ ทว่ามันก็ดูเหมือนว่าตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตเองจะสามารถแก้ไขปัญหาในเรื่องนั้นได้อย่างตรงจุด จนช่วยให้ทางดิอาซสามารถโชว์ฟอร์มเทพออกมาได้ขนาดนี้ ล่าสุดเจ้าตัวเองก็เพิ่งจะไปลงสนามให้กับทีมชาติโคลอมเบียของเขาในการฟาดแข้งกับทีมชาติเปรูสำหรับการแข่งขันศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกและดิอาซเองก็สวมบทเป็นฮีโร่อีกครั้งหนึ่งแล้ว หลังจากเขาเป็นผู้มาทำประตูตามตีเสมอให้กับทีมได้สำเร็จในช่วงท้ายเกมเซฟหนึ่งคะแนนให้กับทีมชาติโคลอมเบียได้ นั่นทำให้สื่อในลีกบ้านเกิดของเขาอย่างทางเอลเทมโปได้ออกมาสู่ฮกผลงานดังกล่าวข้างต้นของดิอาซพร้อมกับยกย่องเขาเลยว่านี่แหละคือฮีโร่ตัวจริงของทีมชาติหลุยส์ ดิอาซอาจจะไม่ถึงกับโดดเด่นมากนักในการแข่งขันเกมนี้นะเอลเทมโประบุ แต่เขาถูกกำหนดมาแล้วว่าจะต้องเป็นฮีโร่ของเรา เขาเป็นคนทำประตูตามตีเสมอให้กับทีมได้สำเร็จ และความทุ่มเททั้งหมดของเขาก็ได้รับผลตอบแทนแล้ว นี่แหละคือฮีโร่ในชีวิตจริง ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูเรื่องราวของทางคีวินคิลเลเฮอร์ในด่านมือสองของเรากันบ้างหลังจากเขาตกเป็นข่าวพัวพันเรื่องการย้ายทีมมาตลอดช่วงซัมเมอร์แต่สุดท้ายก็ถูกทางสโมสรรั้งตัวเอาไว้กับทีมอีกอย่างน้อยหนึ่งฤดูกาล แม้กระนั้นหลังจากเจ้าตัวได้เห็นทีมหันไปเซ็นสัญญาคว้าตัวทางจอร์จี้มามาดัชวิลลี่ผู้รักษาประตูจอมหนึบทีมชาติจอร์เจียมาจากทางไอ้ค้างคาวบาเรนเซียและถึงแม้จะมีการปล่อยยืมตัวเขากลับไปให้ทางต้นสังกัดเดิมยืมใช้งานยาวตลอดทั้งฤดูกาลแต่คิเลเฮอร์ก็มองเห็นอนาคตของเขากับทีมของเราได้และเจ้าตัวก็ไม่พอใจกับหลายๆเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา ผู้ที่ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้ก็คือทางแกรมไบรี่กูรูด้านการซื้อขายคนดังระหว่างที่เขาไปให้สัมภาษณ์พิเศษกับทาง Losing the ค็อป สื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะ ผมไม่คิดว่ามันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องที่ว่าลิเวอร์พูลประเมินมูลค่าของเขาเอาไว้เท่าไหร่หรอกนะมันก็แค่เป็นจุดที่พวกเขายังไม่สามารถที่จะปล่อยตัวเขาออกไปได้เพราะมันยังจำเป็นจะต้องใช้งานเขาอยู่ไบลี่กล่าว นั่นทำให้ผมเข้าใจได้เลยว่าทำไมตัวของทางคีวินคีเลเฮอร์เองถึงไม่พอใจเราได้เห็นผู้รักษาประตูมากมายที่ย้ายทีมกันในช่วงซัมเมอร์นี้แล้วสโมสรอย่างทางเซาท์แฮมป์ตันวูฟแฮมป์ตันวันเดอเรอร์หรือบอร์นมัธเองก็ถือเป็นโอกาสที่ดีของคิเลเฮอร์แถมตัวของเขาเองก็ยังได้รับความสนใจจากบรรดาสโมสรทั้งหลายทั้งมวลที่กล่าวมาอีกด้วย นั่นเลยทำให้ตัวของเขารู้สึกผิดหวังเป็นอย่างมากแต่เขายังคงอยู่ภายใต้สัญญามันเลยทำให้เขาไม่สามารถที่จะทำอะไรไปได้มากกว่านี้ แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ